สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วง เย็นวันที่ 14 เดือนเมษายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับนักลงทุน กับในส่วนของโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งก็คือโปรโมชั่นเทรดสุดปังรับทริปสุดฟิน ใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ และก็ในวันนี้นะครับ ใครที่เปิดบัญชีกับ Forex for You ฝากเงินขั้นต่ำ 100 US ดอลลาร์แอดไลน์ ID ไปหาเจ้าหน้าที่นะ แล้วก็บอกว่ามาจากเพจของครูเปาเขามีของสัมมนาคุณแจกให้กับนักทุนด้วย XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีเลย 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ
นายฮิโรคาสุ มัตสึโนะหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นเปิดเผยในการแถลงข่าววันนี้นะครับว่าความเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วของสกุลเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาหลังจากเงินเยนร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบ 20 ปีเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนายมัตสึโนะนะครับกล่าวว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะจับตาความเคลื่อนไหวของตลาดการเงินรวมถึงการอ่อนค่าของเงินเยนและก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจอย่างระมัดระวังสำนักข่าวเกียวโดรายงานว่าเงินเยนเนี่ยร่วงลงสู่ระดับ 126 เยนต่อดอลลาร์ในการซื้อขายที่ตลาดโตเกียวนะครับในวันที่ 13 เมษายนนี้ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2545 โดยเงินเยนเนี่ยยังคงร่วงลงอย่างต่อเนื่องท่ามกลางแนวโน้มส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นและก็สหรัฐที่เพิ่มขึ้นถ้าเป็นภาษาทางการเงินเนี่ยเราจะเรียกว่าแต่ละประเทศเขามีความต่างของอัตราผลตอบแทนที่เรียกกันว่า yield spread ครับทุกท่าน yield spread เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมมักจะพูดถึงในทุกๆวันก็คือ yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรอายุ 10 ปีของสหรัฐเมื่อเทียบกับของทางฝั่งรัฐบาลญี่ปุ่นมันมีความต่างกันครับเมื่อใดก็ตามที่อัตราดอกเบี้ยของอเมริกามันสูงกว่าเนี่ยกระแสเงินทุนมันมีโอกาสที่จะไหลออกจากสกุลเงินเยนสูงมากเลยเข้าไปหาสินทรัพย์ที่มันให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านี่ก็คือสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้สกุลเงิน Japanese Yen ของเราเนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่านั่นเองนะครับแล้วก็ไปเก็บตกอีกนิดนึงครับในช่วงเช้าๆวันที่ 13 ถ้าเกิดว่านักทุนจำได้นะคือสกุลเงินนิวซีแลนด์เนี่ยมันมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวครับถามว่าเกิดจากอะไรธนาคารกลางนิวซีแลนด์นะครับมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% สู่ระดับ 1.5% ในวันที่ 13 ที่ผ่านมานะครับโดยเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกันเพื่อลดผลกระทบรอบที่ 2 จากอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นอย่างมากทั้งนี้นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหมด 21 คนเนี่ยรายในเขาเรียกว่า 21 รายนะครับในผลการสำรวจของรอยเตอร์เนี่ยได้มีการคาดว่าธนาคารกลางของนิวซีแลนด์เนี่ยจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยโดย 15 คนคาดว่าจะมีการปรับขึ้น 0.25% แล้วก็ 6 คนคาดว่าธนาคารกลางนิวซีแลนด์จะมีการปรับขึ้น 0.50% ครับ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับผมทำให้มีความยืดหยุ่นด้านนโยบายการเงินเพิ่มขึ้นในอนาคตท่ามกลางภาวะแวดล้อมของเศรษฐกิจโลกที่มีความไม่แน่นอนสูงธนาคารกลางนิวซีแลนด์ระบุนะครับในแถลงการเพื่ออธิบายถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากถึง 0.5% ซึ่งเป็นการปรับขึ้นมากที่สุดในรอบมากกว่า 20 ปีเลยทีเดียวนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับที่เราจะต้องติดตามครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตลาดก็ค่อนข้างที่จะ price in นะครับทำให้นิวซีแลนด์เนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าเพราะว่า dollar index เนี่ยก็แข็งค่ามากๆเลยล่ะก็เลยทำให้ตัวของนิวซีแลนด์มันแข็งค่าได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับประธานาธิบดีปูตินประกาศฟื้นโครงการสำรวจดวงจันทร์พัฒนาพลังการนิวเคลียร์ในอวกาศตัวนี้ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวกราฟของเรานะครับทุกท่านเป็นข่าวที่รายงานมาเกี่ยวกับหัวข้อของเทคโนโลยีครับแต่มันมีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือข่าวนี้นะเป็นข่าวเก่าที่ผมเคยเล่าไปแล้วล่ะให้ระวังกันดีๆครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียยืนยันนะครับนักทุนว่าการบุกโจมตีของรัสเซียในยูเครนจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายแล้วก็ยืนยันว่าการรบเนี่ยจะดำเนินการไปตามแผนแม้ได้ทำการถอนทหารครั้งใหญ่เมื่อเผชิญกับการต่อต้านอย่างแข็งแกร่งของยูเครนและก็รัสเซียเนี่ยได้สูญเสียทหารจำนวนหลายพันนายจากการสู้รบในยูเครนที่ดำเนินมาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็ตามสำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยซึ่งถูกขัดขวางในการพยายามที่จะบุกเข้าสู่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนนั้นขณะที่กำลังมุ่งเป้าหมายไปที่ภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนทางด้านของยูเครนเปิดเผยนะครับว่ากำลังสืบสวนว่ามีการใช้สารพิษกับทหารของยูเครนและก็ยังไม่ชัดเจนว่าสารพิษดังกล่าวเนี่ยคืออะไรแต่เจ้าหน้าที่ของตะวันตกเตือนว่าการที่รัสเซียใช้อาวุธเคมีนั้นเนี่ยจะเพิ่มความรุนแรงของสงครามที่มีการทำลายล้างสูงอยู่แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องจับตาสรุปก็คือว่าตอนนี้ชาติตะวันตกกับทางฝั่งของยูเครนกำลังกังวลใจว่าทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยจะมีการใช้อาวุธเคมีหรือเปล่าซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่ต้องห้ามแต่ทางฝั่งของรัสเซียนะครับก็ออกมาปฏิเสธเขาก็บอกว่าไม่นะผมไม่ได้ใช้นะครับคุณแล้วก็ทำการสู้รบกันตามปกติอยู่แล้วอันนี้คือการคอมเมนต์ของทางฝั่งรัสเซียครับทุกท่านนี่คือทั้งหมดที่เราได้นำมาสรุปให้นักทุนฟังนะครับเป็นสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เลยครับ